ไผ่ตงนะคะนี่ แหล่นอนอปุ๊บ ตามนอนะคะ เดี๋ยวแมวกว้านเก่ง ต้องนอแล้วก็ต้มตีนอนี่ อืม งามไหมโอ้ยแม่แก โอ้เก้า สดจริงเลย เดี๋ยวกวานหน่อไม้ก่อนนะคะ แกน้ำเกลือ อันนี้ก่อนเจี๊ยบ ให้แม่คว้านแจน้ำเกลือไปก่อนนะคะ